สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ ช่อง New สายเขียว Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็ไปรับต้นไม้มาครับ ก็จะเป็นต้นเงินไหลมาด่างขาวนะครับ ที่ผมสั่งจากช่องทาง Facebook นะครับ นี่ครับได้มาแล้วครับ แพ็คมาดีมากครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับว่าด้านในจะเป็นยังไงครับ ไป โอเคครับ ก็ไม่มีที่วางกล้องนะ <laughs> ไม่มีคนถือกล้องด้วยนะครับ โอเคครับ เปิดฝาเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอากระถางออกมาเลยนะครับ เอาออกมาเรียบร้อยครับ นี่ครับ เขาน่าจะอบมาให้ต่อนะครับ เห็นว่า อ่า คนขายบอกว่า เพิ่งอบมาได้ สิบห้าวันนะครับ โอเค ผมเอาถุงออกแป๊บหนึ่ง อ่า นี่ครับ ออกมาเรียบร้อยครับ อยู่ในสภาพนี้ อืม ครับ ใบก็จะ ตกๆไปนิดนึงครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราเข้าใจ ในการสั่งต้นไม้ออนไลน์นะครับ ได้มาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าต้นไม้ถูก แพ็คมาไกลนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะไป เปลี่ยนวัสดุปลูกของเขานะครับ เพื่อทำการอบต่อนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไป ดูรากของเขากันนะครับ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามารื้อดูกันครับผม อื้อหือ รากเยอะมากครับ โอ้โห โอเคครับ รากเยอะครับ มาดูกันหน่อยครับว่า เขามีหน่อหรือยังนะครับ โอเค ได้อย่างเดียวครับเรา หน่อเขาน่าจะอยู่ในในนี้นะครับ เนาะ เดี๋ยวผม ขอไปล้างน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูครับว่าหน่อเขา ขึ้นหรือยังนะครับ เพราะว่า ดูจากรากเขาเนี่ยโอ้เยอะมากครับ แต่ยังไม่เห็นหน่อเลย โอเค เดี๋ยวผมล้างน้ำแป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับ อ่า รากเขาก็ ก็ยาวครับ ยาวยาวมากเลยครับ เนาะ แล้วก็ส่วนหน่อของเขานะครับเนี่ยครับ จะอยู่ข้างในนี้นะครับ ถือว่าโตช้าพอสมควรนะครับ รากยาวขนาดนี้แต่ว่า หน่อนิดเดียวเองนะครับ ต่อไปก็เตรียมการเอาไปอบชำต่อนะครับเนาะ แล้วก็ผมสังเกตนะครับนี่ครับหลังใบครับ ก็จะมีร่องรอยของอ่า ผมไม่แน่ใจนะว่าใช่ ใช่เพี้ยหรือเปล่านะ แต่ผมจะ ทำการ ล้างออกก่อนนะครับ แล้วก็ จะ ฉีดยากันไว้ด้วยนะครับ ก่อนอบนะครับ เดี๋ยวไปดูวัสดุอบกันครับ ส่วนวัสดุอบครับก็เหมือนเดิมเลย ครับ ใช้ มะพร้าวสับแช่น้ำไว้สัก สองถึงสาม คืนนะครับ หนึ่งส่วนครับ แล้วก็เพอร์ไลท์อีกหนึ่งส่วนนะครับ เนาะ แล้วผมก็จะ ใส่ปุ๋ยละลายช้าไปด้วยนะครับ เพราะว่ารากเขายาวแล้วนะครับ ผสมให้เข้ากันเลยนะครับ กระถางที่ผมเตรียมไว้นะครับเนี่ยครับ ก็ประมาณ สี่ นิ้วนะครับ ก็ใส่วัสดุปลูกเราไปเลย ไม่ต้องใส่ เยอะมากนะครับ เพราะว่า รากเขาเยอะละ เราลองก้นไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าเลยครับ นิดนึงนะครับ ใส่รอบนะครับ พอตัวกิ่งนี้นะครับ ผมก็ไปทำการนะครับ ใช้คัตเติ้ลบัดนะครับ ทำการเช็ดไข่ของเพี้ยออกไปนะครับ ไม่รู้ว่าฝ่อหรือไม่ฝ่อ แต่ก็เช็ดออกไว้ก่อนนะครับ แล้วผมก็ฉีดด้วย น้ำน้ำเปล่าผสมสตาร์เกิลจีนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ เพื่อป้องกันแบบ มันยังมีตัวอยู่หรือว่ามันยังมีไข่ติดค้างอยู่อย่างเงี้ยครับผมนะก็ฉีดป้องกันไว้นะครับ แล้วก็ส่วนรากนะครับ ส่วนรากก็ ต้องเช็คครับ ตรงส่วนไหนเน่านะครับ ก็ ตัดออกก่อนเลยนะครับ ก่อนเข้าอบชำครับ เพื่อป้องกันการลุกลามนะครับผม เสร็จปุ๊บนะครับ ก็เอาใส่กระถางครับนะครับ เนาะ ก็จัดรากเขาให้ให้ให้อยู่ด้านใต้นิดนึง ผมก็จะวางท้ายแหละ เพราะว่าหน่อเขาอยู่นะครับ ตรงนี้เนาะ อ่า โอเค ผมขอจัดระเบียบราก แล้วก็ใส่วัสดุปลูกกลบแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็รดน้ำเลยครับผม ให้ชุ่มๆเลยครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับเหมือนเดิมครับ เอาเข้าที่อบนะครับ ที่อบของผมเนี่ยเหมือนเดิมเลย อ่ะ ดูผมเตรียมมาละ นี่ครับ อ่าพอดีผมไม่มีถุงไซส์เล็กนะครับ ก็จะใส่ ไซส์ที่ผมเคยอบเบิร์นมาร์กนี่แหละนี่แหละ ใส่ไซส์ใหญ่เดียวกันเลยไม่เป็นไรครับ อ่าส่วนวัสดุปลูกที่เหลือผมก็ใส่ไว้เงี้ยแหละ เพราะว่าอ่าถุงมันใหญ่เนาะก็ช่วยช่วยเพิ่มความความชุ่มชื้นให้อีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ปลูกไม้ด่างเหมือนกันนะครับ สั่งออนไลน์มานะครับ สิ่งแรกนะครับที่ที่ผมแนะนำเลยนะครับ ที่เราควรสังเกตเลยก็คือนะครับ หน่อของเขานะครับ เพราะว่าถ้าเป็นไม้วางข้อพวกนี้ครับสำคัญที่สุดเลยคือ ตาหน่อของเขานะครับ ที่ จะเกิดออกมานะครับจากจากท่อนนี้นะครับครับ ถามว่าใบแรกครับ ใบที่เขาส่งมาเนี่ยที่ผมเอฟมาเนี่ยใบเนี้ยครับสำคัญไหมก็สำคัญนะครับผมครับ เพราะว่าตัวเนี้ยก็มีส่วนในการ สังเคราะห์แสงแล้วก็หาอาหารให้ ให้ตาหน่อของเขานะครับ ได้งอกไวขึ้นนะครับ แล้วก็ ลายเขาด้วยนะครับสำคัญเลยก็คือลายนะครับ เพราะว่า เราได้รู้ว่า ตาที่เขากำลังออกมาเนี่ย มีโอกาสด่างมากน้อยแค่ไหนครับ ก็ต้องดูที่ที่ใบนี่แหละครับเนาะแล้วก็ นะครับ สิ่งที่จะตามมานะครับ ที่เราเอฟต้นไม้จากที่อื่นมานะครับ ก็จะเป็นพวกศัตรูพืชนะครับ พวกเพลี้ยพวกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ เอามาเช็คดูนะครับ แล้วก็ จะได้แก้ไขทันครับ จะได้ไม่ลุกลามนะครับ สังเกตดูนะครับว่ารากเขาเดินดีนะครับ แล้วก็ หน่อแข็งแรงครับ เราก็ไม่ต้องอบก็ได้นะครับ แต่ยังไงผมก็จะอบต่อจนกว่าหน่อเขาจะเป็นใบนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมก็จะกลับมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเงินไหลมาด่างขาวต้นนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็สามารถนำวิธีนี้ครับลองไปปรับใช้ได้นะครับ ก่อนที่นำมาปลูกต่อนะครับว่า ต้องทำยังไงหรือว่าสังเกตยังไงนะครับยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับยังไงก็ฝากกด ไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องนิวสายเขียวด้วยครับ สวัสดีครับ